สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหนิงมาพาแซ่บมาแล้วค่ะ มาค่ะพี่น้องวันนี้นิพามากิน ทะเลซีฟู้ดเป็นพี่สาวแนะนำมาอีกแล้วนะคะพี่น้องวันนี้จัดให้เราเด้อค่ะ <laughs> บอกพาพี่เชียนกินหมึกกุ้งซีฟู้ดนะคะ นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดพูละถ้วยเด้อค่ะพี่น้อง มาพี่กินเลย
มามาครับ
ให้พี่เจียนกินมะระวสันนะคะพี่น้องหนิงมากินในบ้านเนาะค่ะวันนี้ ไปธุระกันกลับมาค่ำนะคะ ยกออกมาได้นะพี่ นี่เลยอย่างนี้ เป็นไงพี่น้ำจิ้ม
อร่อย
พยักหนาอย่างเดียว <laughs> ผักมันนี้เป็นผักสลัดนะคะพี่น้องมะระ มะเขือเทศ แตงกวาเนาะค่ะ วันนี้พาเที่ยวทะเลหนึ่งวัน พาแต่ไอายเขาปลาเนาะค่ะพี่น้องมือใดก็ได้ น้ำจิ้มไม่ค่อยได้เฮ็ดเผ็ดปานใดเนาะค่ะ เอาแค่พอกินได้เนาะ ลวกทะเลแบบถาดใหญ่ๆจังซี่นั่นเป็นตาแพงเนาะค่ะพี่น้องแต่ไม่แพงหรอกเนาะพี่เนาะ ปลาหมึกเข้ากับโลละ100กว่าบาทเนาะ200กว่าบาทแต่ว่านี่ก็ซื้อมาอย่างละบ่ถึงโลเนาะค่ะพี่น้อง อยู่ตลาดแถวบ้านเนาะค่ะ นี่ ถ้าสายจวดนี่กับแก้มดีๆเลยนะ เอามาเลย สดไปสดมาเผ็ดอยู่เด้อ น้ำจิ้มเปรี้ยวหวาน ผักเบิดนี่ปลาเหลือค่ะพี่น้อง <laughs> เอาอีกไหม ผัก <laughs> เอามาหลายอยู่เนาะค่ะพี่น้องผักถาดบักง่ายหนึ่ง กินอย่างนี้มันต้องกินกับผักเยอะๆเนาะอร่อย กุ้งลวกพอที่สะดุ้งเนาะค่ะพี่น้องหวานดีค่ะ บ่ต้องเอาสุกแห้งเนาะค่ะ โอ้ยซดน้ำจิ้มจนเบิดถ้วย เอาเลย ไป อิ่มไหมล่ะ
อิ่ม
อิ่ม <laughs> ผักหลายอยู่เนาะค่ะพี่น้องบ่แม่นว่าบ่หลายเนาะค่ะ ถ้าเพราะว่าอันนี้เยอะอยู่เนาะ
อันนี้เยอะอยู่
เดี๋ยวสิกินบ่เบิดเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวก็สิบ่สะใจคนเบิ่งอีกเนาะค่ะ <laughs> กินเบิดพอดีแบบ อีกสักนิดนึงประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องกำลังดีเนาะ <laughs> อ้ายมันเป็นคนเว้าหน่อยนะคะ อยู่ชีวิตประจำวันที่บ้านก็พูดน้อยหรือพูดเยอะ
ไม่ค่อยพูด
ไม่ค่อยพูด แม่เพิ่นก็เชียร์เนาะค่ะว่าเออให้พี่เชียน เว้าแน่ <laughs> บ่ค่อยเว้าเด้อค่ะบัดเพิ่นสิเว้าเว้าขึ้นมาเองบางทีนี่ก็ตกใจคือกันเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> ลางเทื่อได้ยินอ้ายเพิ่นเว้าขึ้นมานี่ก็เอ้าแซวเพิ่นเพิ่นก็เซาเว้าไปเนาะค่ะ ค่ะไปแล้วเนาะค่ะมื้อนี้นี่ก็ได้เป็น ลวกจิ้มทะเลซีฟู้ดน้ำจิ้มซีฟู้ดนิ่งสดเอาว่าซั่นค่ะพี่น้องเบิดถ้วย <laughs> คักหลายแซ่บบ่แซ่บกับเบิ่งที่ดูที่น้ำจิ้มว่าหมดถ้วยเนาะค่ะพี่น้องคนได้อวยเจ้าของก็เป็นเนาะค่ะค่ะไปแล้วเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะนี่ก็ขอขอบคุณกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเนาะค่ะที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจให้หนิงได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับมื้อนี้หนิงกับพี่พิเชียนลาไปก่อนค่ะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ